สวัสดีครับวันนี้เกษตร คิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ สมาชิกนะครับ คนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาดูนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในบ่อปูนนะครับ เป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ผมได้ ทำขึ้นไว้นะครับ แล้วก็บ่อนี้คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ครับหอยเชอรี่สีทองครับ เป็นทองร้อยนะครับนี่ ก็คือนะครับ ทองร้อยที่ เนื้อทองเปลือกทองนะครับ อีกสนิมก็อีกต่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวอีกต่างหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เป็นการนะครับ เปลี่ยนระบบน้ำนะครับ เปลี่ยนระบบน้ำใหม่แล้วก็ ให้อาหารนะครับให้อาหารเสร็จแล้วก็ ดูหอยนะครับว่าหอยที่อยู่น้ำนะครับ น้ำใส ครับที่เราทำให้น้ำใสตลอด หอยจะสามารถนะครับอยู่ได้ นานแล้วก็ตัวของหอยนะครับจะสวยนะครับ จะเป็นสีทองเหลืองนะครับ ครับให้ดูนะครับนี่ครับ สวยครับ นี่ครับ มุมนู้นนะครับถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ มุมนู้นก็เยอะนะครับ นี่ก็เป็นหอยนะครับจะจับคู่ครับ ก็จะมีไข่ให้เราแล้วนะครับ ไข่เล็กๆนะครับ ขึ้นมา2ฟองครับ ซึ่งนะครับเกิดจากการเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำนะครับ แล้วก็ การนะครับขัดบ่อให้บ่อสะอาดนะครับ หอยได้น้ำสะอาดไปที่น้ำยาที่ดี หอยก็สามารถนะครับ ไข่นะครับ เพิ่มผลผลิตให้เรานะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการ ปรับเปลี่ยนนะครับ ภูมิทัศน์ของบ่อนะครับ ให้บ่อของเรานะครับ สวยและสดใสขึ้นทำให้หอยเราสดชื่นนะครับ ได้ผลผลิตตามต้องการที่เราต้องการไว้นะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยากเลี้ยงนะครับอยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองก็สามารถนะครับ ดูบ่อของท่านนะครับว่า บ่อของเรานี้ มีนะครับ ส่วน ไหนนะครับของบ่อที่สามารถเราจะปรับปรุงได้นะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนน้ำนะครับ หรือทำระบบน้ำวนนะครับ หอยของเรานั้นจะชอบมากนะครับ ในการอยู่กับน้ำสะอาดนะครับ หอยก็จะชอบนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้นมีคอมเมนต์หลายมาคอมเมนต์นะครับว่า เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองยากไหมครับ ง่ายไหมครับ ก็ต้อง บอกตรงๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่คนที่อยากเลี้ยงนะครับ ว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้นง่ายมากนะครับ เพียงแค่เรานะครับ มีพื้นที่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ หรือว่า เอาที่เรามีครับต้นทุนต่ำ ก็สามารถเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองได้นะครับ ขอแนะนำให้เราลงทุนจากการลงทุนเล็กๆนะครับ ไปถึงใหญ่ๆนะครับ ให้ค่อยขยับขยายไปนะครับ อย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะนะครับ ถ้าเราลงทุนเยอะไปแล้วนะครับ ผมเคยพูดไว้ในคลิปนะครับ เคย ลงทุนไปเยอะๆแล้วนะครับ ผลผลิตของเราได้กลับคืนมาน้อยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะ ส่งต่อเพื่อนๆได้ในราคาที่ต่ำแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้นทุนต่ำนะครับ เราสามารถขยายหรือส่งต่อแบ่งปันให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่อยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ลองคิดคำนวณดูว่าเราจะ ใช้แบบไหนนะครับ อันนี้คือเป็นบ่อปูนของทางฟาร์มเรานะครับ เป็นบ่อปูนบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ให้เห็นนะครับมุมด้านทุกด้านเลยนะครับ ก็สำหรับสมาชิกมือใหม่นะครับ ก็ให้ แนะนำให้เลี้ยงบ่อผ้าใบธรรมดานะครับต้นทุนต่ำนะครับ เราก็จะเห็นผลผลิตของเราเกิดขึ้นมานะครับ นี่เลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกที่สนใจหอยเชอรี่สีทองนะครับ อยากได้พันธุ์หอยเชอรี่สีทองไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับไซส์ไหนนะครับ ก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับที่098นะครับ219 4563นะครับเกษตร คิมหันนะครับ ก็จะ ให้คำตอบแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ ในเรื่อง หอยที่เราจะเลี้ยงนะครับ จะเลี้ยงลักษณะแบบไหนนะครับ อยากได้ตัวไหนนะครับ อยากได้ไปต่อยอด หรืออยากได้ส่งต่อก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งสำคัญนะครับ ในการ จัดส่งของเรานะครับ ถ้า เราจะส่งไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนนะครับ หอยตายหรือ มีปัญหาในสินค้าของเรา เราก็สามารถจัดส่งเคลมให้ฟรีเลยนะครับ เป็นการเก็บปลายทางทุก ออเดอร์นะครับ ไม่มีการเก็บเงินก่อนนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เบอร์ผมก็จะ กดไว้ตามลิงก์คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเกษตร คิมหันก็ นำความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆหรือว่า นำนะครับประสบการณ์ในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง มาแชร์ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับเกษตร คิมหันก็ขอจะลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมครับกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ